ย้อนวีรกรรม วาย จี ทำอะไรกับลิซ่าไว้บ้างถ้าไม่ต่อสัญญาก็ไม่แปลกใจ เป็นประเด็นที่น่าจับตามองสำหรับการต่อสัญญาของ Blackpink ที่ตอนนี้โคดูเหมือนว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจากับค่ายต้นสังกัดอย่าง วาย จี Entertainment ล่าสุดแฟนคลับได้ย้อนความทรงจำตลอด เจ็ด ปีที่ลิซ่าอยู่ วาย จี เธอต้องอดทนอย่างมาก แฟนคลับหลายคนจำได้ดีและไม่เคยลืม ลิซ่าเคยไปออกรายการฝึกทหารโหด อย่าง เรียวเมนสามร้อย ซึ่งเป็นรายการที่ไอดอลหญิงหลายคนไม่อยากไป เพราะต้องโชว์หน้าสดออกสื่อ ลิซ่าซึ่งอยากไปรายการเต้นแต่ก็ทำอะไรไม่ได้จำใจต้องไปรายการนี้และเป็นคนเดียวในวงที่ได้ไปฝึกทหาร หลังจากที่เห็นโพสต์นี้แฟนคลับหลายต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย อาทิ นึกถึงตอนน้องต้องแบกเป้ที่น้ำหนักเกือบเท่าน้ำหนักตัวเองถือปืนเดินทางไกลเดินโซซัดโซเซ จนพ่อของโซมีต้องช่วยยกเป้เดินตาม อี วาย จี ขอให้หุ้นตกจนโงหัวไม่ขึ้นโซซัดโซเซเหมือนน้อง นี่แหละลูกพระเจ้าตากของจริง แกร่งกล้าท้าโลกไม่เกรงกลัวใคร แฮ่ นอกจากแม่จิตทิพย์ กับคุณพ่อ และทุกวันนี้น้องรับมือได้กับทุกสถานการณ์ ขอปรบมือให้ค่ะ และที่สำคัญทำให้น้องมี แฟนคลับที่พร้อมรัฐบาล เอ้ย พร้อมรับมือกับปัญหาต่างๆเช่นกัน รักทุกคนที่รักน้อง ถ้าจำไม่ผิดกลับจากรายการนี้ก็มีงานต่อด้วยเลยไม่ได้พักค่ายไม่เคยปฏิบัติต่อน้องดีเลย โมโหอีกค่ายหานี้มากนี้มากเลยที่จริงก็สาบมันมาตลอดจนถึงทุกวันนี้ ดูมันทำกับลูกกูแต่ละอย่าง นับนิ้วมือรวมตีนยังไม่พออ่ะ ไม่สาบจะอยู่ไงไหวอีวายผีสมควรโดนสาบตลอดไป ทำไมเห็นแล้วเราจะร้องไห้สงสารลูกน่ะ